หล่อหรูสไตล์ผู้บริหารแต่จ่ายแบบรถอีโก้คาร์โอ้โห สบายกระเป๋าอยู่แล้วนะครับ ค่าตัวเลข สี่ กว่าเท่านั้นนะ กับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับ เป็นตัวโฉม จี เก้า นะ แล้วก็รหัสรุ่นนะครับ คือ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ มาพร้อมปี สิบสาม แล้วก็จดทะเบียน สองพันสิบสี่ นะครับ อ้าว แปลกใจไหมทำไม สิบสาม หน้าตาแบบนี้ ใช่แล้วนะครับ ลูกค้าเก่าเนี่ยมีการ facelift นะครับ แปลงโฉมเป็นตัว เอ็ม เอ็น ซี MINOR CHANGE มาเรียบร้อยนะครับ ยังไม่หมดนะ ด้านข้างล้อแม็กเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ก็เลยใช้เป็นตัววอตเซนเหมือนเดิมนะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว ถัดมานะครับ ชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตใส่ให้เรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลังพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ บอกเลยว่าลงตัวสุดๆนะครับ ภายในแอบบอกเลยว่า โอ้โหหรูหราจริงๆนะครับ พอสองชั้นจากโรงงานระบบ push start นะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ สองแสนกับ สองพัน กิโลนะรถปี สิบสามจุดสี่ นะครับปัจจุบันเนี่ยถือว่า ไม่เยอะหรอก สองแสน โลก็ประมาณก็เฉลี่ย สองหมื่น โลต่อปีนะครับ ก็มาตรฐานอยู่แล้วเนาะแต่จ่ายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเป็นรถหนึ่งคันที่ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึงประมาณ หกหรือเจ็ด ปีนะครับ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหม สบายมาก ผมมีบริการไฟแนนซ์นะครับ ให้ทุกที่ที่เป็นเหมือนเลยนะ และถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับเช่นกันที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ครับให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับ และสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน